เมื่อน้องชายบอกฮู้เรื่อง การเงิน พี่สาวก็จะต้องกลัว เรื่องเลวร้ายจะไปตกถึงเขานะครับ สวัสดีครับ GolfMorning นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าในเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ก็เป็นคนหนึ่งที่ในยุคสมัยหนึ่งไม่ทราบเรื่องการเงินเลย นะฮะเรามีเงินเท่าไหร่เราก็ใช้ออกไปนะครับ ได้โบนัสมาเท่าไหร่เราก็ใช้ไปตามที่เราใจต้องการ ในอดีตเคยมีบัตรเครดิตบัตรเสริมนะฮะก็ทำให้คุณพ่อปวดหัว เพราะว่าก็ลูดไปลูดไปลูดไปเต็มวงเงิน ใครเป็นแบบก๊อฟบ้างไหมครับ ใช้เงินจนบางครั้งขาดในแต่ละเดือน ใช้เงินจนบางครั้งเขาเรียกว่ามากกว่าเดือนชนเดือนด้วยซ้ำ นะฮะ เมื่อ2ปีก่อนนะครับ ตัวพี่สาวก๊อฟก็คือพี่กุ้งนะฮะได้โทรมาหาแล้วก็นัดเจอกันที่ร้านชาที่หนึ่งนะครับ ร้านชาที่หนึ่งเป็นร้านเพื่อนเนี่ยแหละครับชื่อร้าน813ใบชานะฮะ ก็ไปนั่งที่ร้านนั้นตั้งแต่ช่วงประมาณสัก 11 โมงใกล้เที่ยงนี่แหละ ซึ่งปกติพี่กุ้งเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยว่างเลยเขาจะมีงานตลอดเวลานะทั้งงานเรื่องเกี่ยวเรื่องที่ร้าน งานในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องที่เขาให้เช่านะฮะหลายๆเรื่องเขาเป็นคนที่มีงานตลอดเวลาพี่กุ้งเป็นคนที่หาเงินได้เก่งมากๆนะฮะ หาเงินได้เก่งแล้วก็แต่ก็ใช้จ่ายเยอะเหมือนกันนะเท่าที่มองนะฮะก็ซื้อโน่นซื้อนี่เหมือนกันแต่วันหนึ่งพี่กุ้งได้ชวนเขาออกไปนั่งที่ร้านชานะฮะร้านใบชา813เนี่ยแหละ ก็ไปนั่งเอ๊ะก๊อฟก็ มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะที่พี่กุ้งจะชวนไปนั่งแต่เรื่องที่คุยเนี่ยแหละคือเรื่องแปลก นะฮะเนื่องจากพี่กุ้งเขาได้ ไปสัมมนาแล้วตัวเขาเองไม่ใช่เรื่องธุรกิจไม่ใช่ชวนทำธุรกิจนะแต่เป็นการสัมมนาเพื่อเพิ่ม skill หรือเพิ่มทักษะหรือเพิ่มความรู้ของเราพี่กุ้งได้เอาความรู้มาถ่ายทอดนะฮะ ถ่ายทอดให้ฟังก็คือเรื่องเงิน6เหยือกเนี่ยแหละ พี่กุ้ง นิสัยจะเหมือนคุณแม่นะฮะก็คือ บางครั้งสอนโดยที่ไม่ได้สอนนะฮะก็คือทำให้ดูแต่ครั้งนี้เขาต้องมาเขียนให้ดูแล้วเขาก็สอบถามเราว่าเราอะได้รายได้เท่าไหร่เราอะใช้จ่ายเท่าไหร่ในแต่ละเดือนแล้วก็แบ่งเป็น6เหยือก แบ่งเป็น6เหยือกแต่พี่กุ้งบอกว่าเธอจะเพิ่มเป็น7เหยือกก็ได้นะเดี๋ยวเรามาฟังกันว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ6เหยือกที่ว่าเนี่ยอย่างเหยือกแรกเนี่ย <coughs> ก็เคยพูดให้ฟังแล้วนะฮะก็คือเหยือกแรกจะเป็นในเรื่องของเงินที่เราออมแล้วก็เอาไปลงทุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเงินฝากประจำไม่ว่าจะเป็นเงิน <coughs> เงินออมทรัพย์นะฮะนั่นก็คือคุณก็ได้ดอกเบี้ยเหมือนกันแต่คุณจะได้ประมาณไม่ถึง50สตางค์ต่อปีนะครับ ถ้าเกิดคุณประมาณ 0.25% นะฮะ 0.5 พี่กุ้งก็เปรียบเทียบไปฟังว่าถ้าเกิดเพิ่มมาหน่อยเป็นพันธบัตรเธอก็จะได้มากขึ้นถ้าเกิดเธอไปฝากออมสินเธอก็จะได้มากขึ้นไล่ระดับเรียงเกินขึ้นไป นะฮะ จนถึงขั้นว่าเอาเป็นว่ามีความเสี่ยงสูงอย่างเช่นหุ้นอย่างเช่นอะไรต่างๆพี่กุ้งเขาก็เล่าให้ฟังหรือบางคนนิยมเอาไปทำในเรื่องของธุรกิจ ต่อเมื่อเงินมันมากพอนะฮะอย่างเช่นเปิดร้านเปิด แฟรนไชส์ซื้อแฟรนไชส์หรืออะไรต่างๆพี่กุ้งเขาก็ อยู่ในสิ่งที่เขาพูดถึงเหมือนกัน <coughs> ข้อที่2นะฮะเหยือกที่2ละเหยือกที่2ก็คือเกี่ยวเรื่องเงินที่ต้องใช้ ในระยะยาวหรือว่าในอนาคตมีอะไรบ้างนะฮะสิ่งแรกคุณต้องมีเงินอย่างน้อย6เดือนสมมุติคุณเงินเดือน 10,000 คุณจะต้องมีเงิน 60,000 ที่วางเย็นเอาไว้เผื่อคุณฉุกเฉินตกงานคุณต้องหางานภายใน6เดือนคุณจะได้มีเงินตรงเนี้ยไว้ใช้ แต่ตอนนี้6เดือนไม่พอแล้วก็วางไว้ต้องปีหนึ่งถึง2ปี นะฮะ ตรงเนี้ยต้องออมเอาไว้วิธีการออมเนี่ยไม่ใช่ว่าเราออมไปเลย 60,000 นะครับ เอาเป็นว่าคุณมี 10,000 คุณแบ่งไว้ 1,000 2,000 ก็ได้ แล้วก็ออมไปเรื่อยๆออมไปเรื่อยจนครบ 60,000 หรือว่าครบ 120,000 นะฮะ เงินตรงนี้คุณจะไปเอาไว้ในเรื่องของออมทรัพย์ก็ได้ในเรื่องของฝากประจำคืออะไรที่ก็ได้ที่มันไม่เสียเงินต้นนะฮะเพื่อให้เงินออมตรงเนี้ยมันครบ 60,000 หรือ 120,000แล้วก็เงินที่ต้องใช้ระยะยาวอีกก้อนหนึ่งก็คือค่าซ่อมรถประกันรถยนต์นั่นเอง นะฮะไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่หนักเลยสมมติคุณต้องจ่ายประกันรถยนต์อย่างน้อย 5,000 ถึง 10,000 เนี่ยคุณก็ออมไปเดือนละ 1,000 ครบปีก็คือ 12,000 นะฮะในแต่ละเดือนมันไม่เดือดร้อนเลยเมื่อคุณได้เงินมา 10,000 เนี่ย คุณต้องจัดสรรนะฮะ <coughs> คุณต้องจัดสรร ไม่ใช่คุณรีบไปใช้หนี้ก่อน นะฮะถ้าเกิดคุณใช้หนี้ก่อนคุณจะไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ตัวเองเลย มันจะไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ ฟังเหยือกที่3ต่อนะเหยือกที่3ฟังเกี่ยวกับเรื่องออม อีกนิดนึงนะฮะเมื่อกี้เงินใช้ระยะยาว สิ่งนี้ที่รวมเข้าไปด้วยนะฮะก็คือคุณชอบท่องเที่ยวคุณเก็บเงินระยะยาวในช่องที่เหยือกที่2ได้นะฮะสมมติคุณตั้งงบไว้ 10,000 ที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดคุณก็สามารถออมเดือนละ500นะฮะ20 เดือนคุณก็ได้ไปเที่ยวละ ทำไมต้องอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าคุณเมื่อคุณไปเที่ยวถึงจุดนั้นจริงๆแล้วอ่ะ คุณก็จะได้มีเงินที่ออมไว้เที่ยวไม่ใช่เงินที่ได้รายได้มาแล้วไปเที่ยวเพราะถ้าเกิดคุณได้เงินรายได้มารับรองคุณไม่พอแน่ๆไม่พอสำหรับที่จะไปเที่ยวสมมติคุณจะไปเที่ยวต่างประเทศเงี้ยคุณต้องควักในเดือนหนึ่งเนี่ยจ่าย คุณก็อาจจะเจ็บตัวได้นะฮะฉะนั้นคุณรู้จักที่จะออมเมื่อไปถึงปลายทางแล้วคุณอาจจะมีเงินมากกว่าเดิมก็ได้ นะฮะซึ่งไอ้ช่องเหยือกที่2เนี่ยเป็นเงินที่ไว้ใช้สำหรับระยะยาว <coughs> นะฮะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามซ่อมบ้านคุณก็มาออมในเหยือกที่2ได้นะครับ เหยือกที่3นะฮะเกี่ยวกับเรื่อง give นะครับ give ก็คือค่าที่คุณช่วยทำบุญใส่ซองหรืออะไรต่างๆหรือสิ่งที่คุณต้องการให้ นะซึ่งจะมีช่องนี้ด้วยเหยือกนี้ด้วยเพื่อที่จะ ให้ตัวคุณ เขาเรียกว่า มีเขาเรียกว่ามี limit นะฮะ ช่องที่4ก็คือ pay นะฮะเงินที่คุณจะซื้อเสื้อผ้าซื้อของสวยๆงามๆซึ่งคุณจะแยกเงินตรงนี้เอาไว้นะฮะใครจะใส่กี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่อย่างก๊อฟอาจจะใส่ 10% นะ 5% 10% สำหรับในการซื้อของซื้อเสื้อผ้านะฮะเพราะบางครั้งเสื้อผ้าก็คือการทำงานของเราเช่นเดียวกันเพราะถ้าเกิดเราแต่งตัวดูดีมันก็โอเคนะฮะช่องที่ สุดท้ายแล้วช่องที่6ก็คือเกี่ยวเรื่อง การพัฒนาตัวเรานั่นเอง ซื้อหนังสือซื้อคลาสเรียนนะครับหรือว่าลงทุนกับเครื่องมือบางอย่างเช่นคุณชอบถ่ายรูปนะคุณก็เรียนรู้เรื่องถ่ายรูปคุณก็อาจจะเอาเงินตรง ช่องเรียนรู้ไปซื้อได้ซึ่งตรงนี้ที่พี่กุ้งมาพูดให้ก๊อฟฟังแล้วก็ฝึกที่จะให้ก๊อฟทำบัญชีรายรับรายจ่ายตั้งแต่2ปีนั้นน่ะ ศึกษามาตลอดนะฮะแล้วก็ได้เรียนรู้พี่กุ้งจะยื่น ตอนนั้นยังเป็น แผ่นเสียงเนาะยังเป็น DVD อยู่ส่งให้ก๊อฟซึ่งตรงนั้นเขาเรียกว่า พ่อรวยสอนลูกจริงๆแล้วก๊อฟเห็นหนังสือนี้มานานละแต่เราก็อ่านครึ่งๆกลางๆเนาะ เนื่องจากเราอย่างที่บอกนะฮะ เรารู้วิธีการแต่เรา วิธีสมองของเรายังไม่ดีนะฮะก็คือทัศนคติของเรายังไม่ดีเราก็ทำอะไรครึ่งๆกลางๆอยู่ดี แต่ปรากฏว่าซีดีนั้นก๊อฟได้ฟังแล้วฟังน่าจะมากกว่า5รอบนะฮะเปิดฟังวนไปวนมาแล้วเราก็โฟกัสกับจุดใดจุดหนึ่งซึ่งวิธีการคำว่าพ่อรวยสอนลูกบางครั้งเราก็ไม่ชอบคำพูดเนาะไม่ชอบโอ้เนื้อไอชื่อหนังสือไม่ค่อยจะ work เลยแต่ปรากฏ เนื้อหาข้างในมัน work มากนะฮะ ใครอยากฟังเดี๋ยวก๊อฟจะส่งคลิปให้ฟังนะฮะแค่คุณฟังระหว่างทำงานคุณก็ได้เพิ่มทักษะหรือเพิ่มวิธีการอีกวิธีการหนึ่งในระหว่างทำงานจากที่คุณทำงานประจำคุณก็มีวิธีการเพิ่มเติมนะฮะไว้จะส่งให้ฟังในห้อง นะครับแล้วจุดสำคัญคือบัญชีรายรับรายจ่ายตรงนี้เราเรียนรู้จาก เกม Cash Flow นะฮะเกม Cash Flow ซึ่ง <coughs> มันเป็นเกมที่ work มากๆต้องบอกเลยมัน work มากๆมัน work ยังไงเราได้รู้ทุกอย่างอะรายรับบวกลบรายจ่ายซึ่งเรารู้อยู่แล้วอะแต่ตอนนี้เราได้ปฏิบัติเราได้เหมือนได้เข้าใจวงจรชีวิตมากขึ้นถ้าเกิดเรายังอยู่ในวงจรในการหาเงินอยู่ เราจะไม่ออกจากกรงหนูเลย เช้าตื่นขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟัน ออกไปข้างนอกเจอรถติดแล้วก็มาถึงที่ทำงานสายบ้างไม่สายบ้างแล้วก็ชงกาแฟกินตอนเช้าแล้วก็จัดการงานเอกสารทำงานทั้งวันตามที่บริษัทเขาสั่งไว้แล้วตกเย็นก็ตอกบัตรออกกลับบ้านอาบน้ำอาบท่ากินข้าวพักผ่อนนอนนี่คือชีวิตประจำวัน ถ้าเกิดคุณมีเงินเหลือเก็บอย่างน้อยๆเดือนละ 5,000 คุณเก็บสัก100 เดือนคุณก็มี 500,000 นะ100 เดือนก็คือ10 ปีมีเงิน 500,000 เพียงพอไหม มีการเติบโตของรายได้ไม่ถึง 10% โอ้โหลำบากนะครับที่คุณจะได้เป็นเศรษฐีหรือคุณมีชีวิตที่สบาย คุณได้เอาเวลาของคุณไปแลกแล้ว นี่คือสิ่งที่พี่กุ้งอธิบายกับก๊อฟนะฮะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่พี่กุ้งแนะนำคือคุณต้องรู้คุณต้องมีทักษะคุณต้องมีทัศนคติที่ดีมากๆนะฮะเรื่องบัญชีรายรับรายจ่ายคือเรื่องสำคัญ นะฮะแล้วก๊อฟก็ได้ก้าวไปในเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ นะจากการแนะนำของพี่กุ้งสอนให้ดูอย่าซื้อด้วยเมื่อก่อนก๊อฟก็มองในเรื่องของการพนันเนาะ แต่ปรากฏว่าพอตอนนี้ ความคิดเปลี่ยนไปนะฮะในตลาดหลักทรัพย์ไอ้การพนันน่ะไอ้การเสี่ยงดวงมันมีอยู่แล้ว มันเสี่ยงดวงกับผู้ซื้อที่บางครั้งเทขายเทซื้อมันมีแน่นอนอยู่แล้วแต่เราสามารถที่จะวิเคราะห์จากกราฟจากสถิติหรือว่าจากตัวบริษัทเองนะฮะได้ถึงประมาณ 60-70% นะ มันไม่ใช่การพนันละ ฮะมันไม่ใช่การพนันแล้วมันก็ยังมีในเรื่องอื่นที่สามารถวิเคราะห์ได้อีก ฉะนั้นตรงนี้คือความรู้ที่เพิ่มเติมใน2 ปีกว่า มันไม่ได้ทำให้ก๊อฟรวยขึ้นหรอกครับแต่มันทำให้ก๊อฟรู้สึกเตรียมตัวมากขึ้นมากกว่า เรื่องประกันก็อีกหนึ่งเรื่องนะฮะไว้จะมาคุยเพิ่มเติม ให้ฟังอีกทีนะ วันนี้ก็ GolfMorning นะฮะอยากฝากทุกคนนะฮะการใช้ชีวิตทุกก้าวนะฮะเราต้องมีความมั่นคงและความปลอดภัยและความมั่นใจของเราเสริมเข้าไปด้วยเมื่อใดที่เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยเราจะทำได้แค่การตกใจและการ ตื่นตระหนกไปตามสถานการณ์ ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณพี่สาวนะครับ ที่สอนในเรื่องของการเงินแล้วก็วางแผนชีวิตของตัวก๊อฟเองจน มีทุกวันนี้นะฮะถามว่ารวยขึ้นกว่าเดิมตอนนี้ยังไม่รวยถึงขั้นนั้นนะแต่เราได้รู้เงินเข้าเงินออกต้องขอขอบคุณพี่สาวที่ทำให้เข้าวงการในเรื่องของการเงิน นะขอบคุณพี่กุ้ง วันนี้GolfMorning ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเราเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับทุกวันอาทิตย์เราจะขอหยุดพักเพื่อที่เพิ่มเติมความรู้แล้วก็หาหนังสือดีๆมานะครับผมสวัสดีครับ